สวัสดีค่ะ สนามศุภชุดกีฬานะคะ รับผลิตงานเสื้อกีฬาทุกชนิดนะคะ เสื้อทีม เสื้อกีฬา เสื้อบริษัท เสื้อกลุ่มนะคะ เสื้อกิจกรรม รวมไปถึงเสื้อบาส เสื้อบอล เสื้อขับมอไซค์นะคะ เสื้อเกม เรารับผลิตแล้วก็ดูแลให้หมดนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เป็นเสื้อมาจากเสื้อโรงแรม เสื้อรีสอร์ทนั่นเองนะคะ แล้วก็เป็นเสื้อทีมงานสวยๆมากเลย ลายวันนี้ที่ให้ดูตอนนี้นะคะ คือสีสวยมากมากๆนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูนะคะ อันนี้คืองานแบบเต็มตัวนะคะ ทั้งด้านหน้าและก็ด้านข้างของตัวเสื้อนะคะ ความพิเศษของวันนี้นะคะ ก็คือว่าจะเล่นสีสันนะคะ ที่เป็นโทนสีเหลืองดำนั่นเองค่ะ แล้วก็จะมีความพิเศษเพิ่มเติมอะไรบ้าง เดี๋ยวเราเข้ามาดูใกล้ๆกันนะคะ ที่เห็นอยู่ตอนนี้นะคะ คือซูมกล้องให้ดูค่ะ เพราะว่าอยากให้เห็นรายละเอียดของงานเสื้อนะคะ เพราะว่างานจริงสวยมากๆเลยนะคะ ด้านหน้าสำหรับวันนี้นะคะ จะเรียกว่าเป็นงานเสื้อคอวีนะคะ แต่ความพิเศษของคอวีคืออะไร คือว่าเขาจะทำเป็นสองชั้น เอ่อ ก็คือเป็นสองสีนั่นเองนะคะ สำหรับคอเสื้อนะคะ สีแรกนะคะ ก็คือจะเป็นสีออกสีดำ สีเทาดำนะคะ สีดำ แล้วก็จะอีกชั้นหนึ่งก็จะเป็นสีเหลืองนั่นเองค่ะ สีเหลืองเนี่ยก็จะเป็นสีโทนเดียวกับตัวเสื้อนะคะ ถ้าดูตรงไหล่นะคะ จะมีเขียนว่า เจ้าเหลา เอ้ย เจ้า <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่า หาดเลยนะ เจ้าเหลา อ๋อ เจ้าหลาว ขอโทษ ขอโทษนะคะ หาดเจ้าหลาวนั่นเองนะคะ มาจากทีมงานของปูม้ารีสอร์ทนั่นเอง สำหรับใครที่อยากไปเที่ยวนะคะ แล้วก็ลอง search ได้เลยค่ะ ปูม้ารีสอร์ทนะคะ แล้วก็ไปพักผ่อนกันได้ค่ะ ก็จะเห็นเสื้อทีมงานนะคะ ที่ใส่สีเหลืองดำแบบนี้นั่นเองค่ะ ลายสวยๆของวันนี้เลยนะคะ แล้วก็ตัวเนื้อผ้านะคะ จะเป็นงานแห้งไวนะคะ แล้วก็ใส่สบายนั่นเองค่ะ ถ้าสังเกตดีๆนะคะ สังเกตดีๆที่บริเวณตัวเสื้อเนี่ยเขาจะมีริ้วๆด้วย นี่อ่ะให้ดูทั้งด้านหน้าและด้านข้างนะคะ ริ้วๆที่เห็นตรงนี้นะคะ ก็คือเป็นเหมือนลายเสื้อเป็นลายกราฟิกค่ะ ที่จะทำให้งานเสื้อเนี่ยไม่เชิงว่าจะเป็นสีเดียวซะเกินไปนะคะ อันนี้เราก็จะมีดีไซน์เพิ่มเติมเข้ามา ซึ่งลายกราฟิกตรงนี้ก็สวยมากๆเลย แล้วก็สามารถใส่ข้อความตามชอบได้นะคะ อย่างทีมนี้นะคะ ของทีมงานปูม้ารีสอร์ทเนี่ยเขาใส่โลโก้ใส่ชื่อของเขาเนี่ยอยู่ที่อกด้านขวา อันนี้ก็เท่มาก แล้วก็แขนเสื้อนะคะ ใส่คำว่าปูม้ารีสอร์ทเพิ่มเติมได้เช่นกัน สีเด่นมากจริงๆนะคะสำหรับสีเขียว เออไม่ใช่ <laughs> สีเหลือง โอ้ไปหมดแล้ว สมองไปหมดแล้วนะคะ สีเหลืองตอนนี้นะคะ เพราะว่าสีเหลืองสดมาก สีเหลืองวันจันทร์เลยนะคะ สีแบบสดมากๆจริงๆ แล้วก็ลวดลายของตัวเสื้อนะคะ ก็จะมีการเล่นเว้าที่ด้านข้างลำตัวตรงนี้นะคะ นี่ หันข้างก็สวย หันตรงก็สวยนะคะ อยู่ที่ลูกค้าชอบเลยค่ะ อยากจะ เอ่อใส่ข้อความนะคะ หรือว่าอยากจะใส่สีอะไรก็ได้นะคะ ที่ตัวเสื้อนะคะ ใส่สปอนเซอร์ได้หมดเลย แต่สำหรับทีมงานของปูม้าอันนี้นะคะ เขาเลือกที่จะ เด่นๆเลยก็คือสีเสื้อแล้วก็ข้อความนั่นเองค่ะ ส่วนงานด้านหลังนะคะ งานด้านหลังของปูมานะคะ ก็เขียนใหญ่ๆเลยชัดเจนมากนะคะ ปูม้ารีสอร์ทเห็นชัดเจนแน่นอนนะคะ แล้วก็ด้วยตัวอักษรเขาฟอนต์เขาสวยอยู่แล้วนะคะ ก็เลยยิ่งเด่นมากๆเลย แล้วก็ด้านล่างของตัวเสื้อนะคะ มีอะไรเอ่ย อ่า นี่เลย เบอร์ติดต่อนั่นเองนะคะ ใครอยากไปเที่ยวก็ติดต่อไปได้นะคะ ที่ ศูนย์ แปด ห้า สาม ห้า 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 หนึ่ง เก้า ศูนย์ นะคะ ใครอยากได้เสื้อกีฬาสวยๆก็ติดต่อมาที่เรานะคะ ศูนย์ หก สาม สี่ สี่ เก้า เก้า สอง แปด สอง นะคะ ก็ใครอยากไปเที่ยวที่รีสอร์ทปูมาก็โทรไปตามเบอร์ที่เห็นด้านล่างได้เลยค่ะ อันนี้คืองานสีเสื้อจริงนะคะ สีจริง สวยสดแล้วก็เข้มมากๆ ดำเหลืองนะคะ สวยมาก ใครที่เอ่อ อยากทำเสื้อทีมนะคะ เสื้อแข่งเกม อ่ะ ได้อยู่ เสื้อแข่งเกม เสื้อทีม เสื้อกีฬาสีนะคะ สไตล์เนี้ยเท่มากๆเลย ให้ดูตรงคอเสื้อ คอเสื้อก็สวยมากๆแล้วนะคะ แล้วก็ความพิเศษของแขนเสื้อนะคะ ถ้าดูดีๆ แขนเขาก็เอ่อเลือกสีสันได้เช่นกัน มีการไล่แถบเล็กน้อยนะคะ ตรงนี้ก็เด่นมากๆเลย ตัวฟอนต์ตัวอักษรนะคะ เล่นเป็นสีดำ ถ้าพื้นหลังเหลืองเขาเล่นเป็นดำ พื้นหลังดำเขาเล่นเป็นเหลือง เพราะฉะนั้นเสื้อตัวนี้สีลงสีสันลงตัวมากๆนะคะ ใครที่อยากทำเสื้อแบบว่าไม่ต้องฉูดฉาดมาก แล้วก็คุมโทนนะคะ ก็ลองดูเป็นไอเดียได้ค่ะ อยากจะเปลี่ยนจากสีเหลืองเป็นสีฟ้าสีน้ำเงินสีเขียวก็ทำได้หมดเลยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทีมงานปูม้ารีสอร์ทมากๆนะคะ งานเสื้อก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวรีบจัดส่งให้เลยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆจริงๆนะคะ ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ